แจกสูตรน้ำปั่นสมุนไพรปรับระบบในร่างกายด้วยพืชสีเขียว ส่วนประกอบของน้ำปั่นมีดังนี้ครับ ใบเตยหกใบ ใบย่านางสิบใบ นานเฉาเหวยสองใบ กาบหอยสองใบ ใบอังกาบหนูสองใบ แปะตำปึงสี่ใบ ตำลึงสิบใบ จิงจูฉ่ายสี่ใบ อ่อมแสบสี่ยอด หญ้าปักกิ่งห้าใบ ใบกัญชาสามใบ ใบหม่อนใบเล็กสองใบ ใบใหญ่หนึ่งใบ ใบมะระขี้นกสี่ใบ วิธีทำ เติมน้ำหนึ่งลิตรพร้อมส่วนประกอบต่างๆลงไป ปั่นให้ละเอียด แล้วกรองเอาแต่น้ำใส่ในตู้เย็นไว้ดื่ม วิธีการดื่ม ผู้ป่วยที่ดื่มเป็นครั้งแรก ให้ดื่มแบบเข้มข้น ครึ่งแก้ว แก้วต่อไป ให้เจือจางน้ำเปล่าครึ่งต่อครึ่ง ดื่มสามเวลาก่อนอาหาร ผลที่จะได้รับจากการดื่มน้ำสมุนไพรเหล่านี้ ผู้ป่วยจะรู้สึกดีขึ้นตามลำดับ ยกตัวอย่าง ริดสีดวงทวาร ระบบขับถ่ายดีขึ้น ติ่งเนื้อจะเริ่มหดหายไป ท้องอืดแน่นท้อง ระบบขับถ่ายดีขึ้น ท้องอืดก็จะหายไป ตาพร่าตามัว จะเริ่มชัดเจนขึ้น อาการคอตึงเส้นตึง เริ่มดีขึ้นในสองวัน มะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้าย หมอบอกจะไม่รอ เมื่อดื่มน้ำปั่นนี้แล้ว ใช้ชีวิตตามปกติมาสองปีแล้ว ยังมีชีวิตอยู่ มะเร็งลำไส้ระยะสุดท้าย อาการนี้หมอบอกจะไม่รอดเหมือนกัน เมื่อดื่มน้ำปั่นนี้แล้ว อาการทรงตัวปกติ หน้าตาสดใสมาสองปีแล้ว โรคเบาหวาน อาการทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น หลังจากดื่มน้ำสมุนไพรไปแล้วหนึ่งเดือน ลมพิษ ผื่นจะเริ่มหายไป หลังจากดื่มน้ำสมุนไพรหนึ่งอาทิตย์ บุคคลที่ห้ามดื่มคือ สตรีตั้งครรภ์ เด็กแรกเกิด มาฟังประสบการณ์ในการทำน้ำปั่นจากคุณพานีไลกันบ้าง เธอบอกว่าที่บ้านก็ทำดื่มกันทั้งครอบครัวนะครับ สมุนไพรหาเอาเท่าที่เราจะหาได้ ถ้ามีไม่ครบเท่าที่บอกมา เอากะเพรา ใบโหระพา ใบฝรั่ง ใบมะกอกก็ได้ ใบรางจืดอะไรก็ได้ครับ ใบมะกรูดมะนาวอย่างละสามใบ ถ้ามีลูกมะกรูดมะนาว ใส่ไปซีกหนึ่ง รวมๆแล้วสิบกว่า เกือบยี่สิบอย่าง ล้างสะอาดปั่นเลยครับ ดื่มกันทั้งครอบครัวดีมากๆ ครั้งแรกๆดื่มครึ่งแก้วเลย เช้าเย็นต่อไป เราดื่มตามต้องการ มีประโยชน์มากนะขอบอก ขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่ม เฟซบุ๊ก สมุนไพรในบ้าน